วิตามินซีคือวิตามินสามัญประจำบ้าน ใครๆก็รู้จักใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่เด็กๆ เราคงโดนคุณหมอหลอกให้รับประทานเม็ดที่มีสีส้มๆรสเปรี้ยวอมหวาน ซึ่งนั่นแหละก็คือการรู้จักวิตามินซีมาตั้งแต่เด็กๆของเรา จริงๆเราวิตามินซีก็อยู่ในอาหารปกติที่เรารับประทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพวกผลไม้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือวิตามินซีเป็นวิตามินที่ใจเสาะมากๆ สามารถที่จะหายตัวหรือสลายได้เร็วมาก ไม่ว่าจะโดนความร้อนหรือว่าแค่วางทิ้งไว้ในอากาศปกติธรรมดา ฉะนั้นเราคงเคยเห็นบรรจุภัณฑ์ที่ใส่วิตามินซีจะต้องเป็นขวดสีชาหรือไม่ก็อยู่ในซองลักษณะที่ซีลปิดพิเศษแบบนี้ ก็เพื่อปกป้องการโดนแสงแล้วก็ความร้อนนั่นเอง ถึงจะเป็นวิตามินที่สูญเสียไปได้ง่ายมากๆ แต่ก็ยังเป็นวิตามินที่มีความจำเป็น ซึ่งเราจะต้องรับประทานในทุกๆวันนะคะ วิตามินซีเป็นสารตั้งต้นของการสร้างคอลลาเจน ซึ่งก็จะช่วยผิวพรรณของเราสดใส มีความยืดหยุ่น และสามารถฟื้นตัวจากความหมองคล้ำได้ และนอกจากนี้วิตามินซีก็ยังช่วยทำให้เซลล์เม็ดเลือดของเรามีความแข็งแรง ทำให้เชื้อโรคเจาะเข้าไปได้ยากมากยิ่งขึ้น เราก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง เจ็บป่วยได้ยาก แล้วก็สามารถฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยได้อย่างรวดเร็ว ใครที่เป็นโรคปากนกกระจอก เป็นเลือดออกตามไรฟัน นั่นอาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังขาดวิตามินซีก็ได้ ฉะนั้นอย่าลืมทานวิตามินซีให้เพียงพอด้วยนะคะ พกพาสะดวก จัดเก็บได้ง่าย รสชาติอร่อย ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ